มันแน่นมากเลยนี่ ใส่ก็เส้นขนมจีนมานี่เลยเส้นขนมจีนเส้นเหนียวหนึบหนับเหนียวพันยันไส้คือเก่าค่ะล้มปากบ่เจ้าของมาเอา
โอ้โห
อืม
รักแล้ว
อืม
เบิดปะนะปากบอยเมียเลย
ผักก้านจองผักพายคือเก่าค่ะ
ผักก้านจอง
ผักพายอันเดียวกันนะ เด็กนี่อันคอมเมนต์มาทำไมทำไมอ้วนจัง
จีเมื่อวานไม่ค่อยเด้อ
ดู
ง่วง
ตั้มมี่เริ่มอ้วนแล้วนะ ทราบค่ะทราบค่ะทราบค่ะกำลังลดอยู่ว่าสั่งมาค่ะตำซั่วหมึกไข่จ้ามากับคุณสามีโดนๆจังพอกันเอายัดเด้อ
เป็นเสียเลยไปกินตำบักหุ่ง อยู่หน้าจอเดิน
อืม
อร่อยไหม
อืม
เป็นไง
ชอบมาก
อันนี้มันคือลูกอะไรตั้ม
บักสาบ
หมากสาบบ่
อืม
ป้ามันคือกรอบแบบ
กรอบครับ
หืม
กินก็ตำแจ่วมาใส่มั้ง
บ่
อืม
เออ
เนาะ กับหนึ่งปลานะ
เออจะเกี่ยว อืม
อืม ดีตาต้องยกสูงหลาย ไปถึงกินเป็นก๋วยเตี๋ยว <laughs> เอาลองดูนะปอนนะ
อร่อย มากกว่า
แค่ ปวดอือ อือมันต้องกินอย่างสี่ตัวพี่น้อง
อืม
มาเดี๋ยวเขาหนึ่งเขาขอเอง
ปลาแน่นมาก
ไข่มันแน่นมากเลยนี่ ใส่ก็เส้นขนมจีนมานี่เลยเส้นขนมจีนเส้นเหนียวหนึบหนับเหนียวพันยันไส้คือเก่าค่ะ
อืม
เอาล้มปากบ่เจ้าของมาเอา ยัดรถ
โอ้โห
อืม
รักแล้ว
อืม
เบิดปะนะ ปากบอยเมียเลย เนี่ยไปเรียนเดี๋ยววะ ของแท้เลยวะ บอกออกเลยเนาะ
ตำมีข้อลึกเนาะ
อืม
<coughs> ที่คอยสิไอคอยสิหัวหย่อนคำบอกจะ <laughs> บ่ออกว่ะ ผักก้านจองผักพายคือเก่าค่ะ
ผักก้านจอง
ผักพายอันเดียวกันนะ
แล้วก็ด่ามา บ่เชื่อหัว อืมเรื่องลูกหายกันเนาะ
มันหายกันเนาะ
อืม
เพื่อนก็พอกับแม่หายกัน <laughs> ลูกเราเหมือนเรา <laughs> เด็ก นี่อันคอมเมนต์มา ทำไมทำไมอ้วนจังมาสั่น
ไป ตีเมื่อวานไม่ค่อยเด้อ
ดู
อืม
ตั้มมี่เริ่มอ้วนแล้วนะ ทราบค่ะทราบค่ะทราบค่ะกำลังลดอยู่มาสั่น อ่านที่แต่ว่าบ่ตอบ
เออ คนนอกก็เกิดมาแบบว่า มันกินแซ่บมันกินนัวแหละพี่น้อง นะผมผมยังบอกว่าเออเธอเบาๆหน่อยก็ได้นะ บ่สน ตกแรงมากกินได้หรอ โอ้โหสีจั่วจ้านมาก อืม
เมื่อมีคนถามแล้วว่าทำทำไมถึงอ้วนนี่ แบบนี้เลย หยัดหยัดอย่างเดียว <laughs> อืม หูบ่
ขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับ
หูบ่
อืม
ใครว่าลอยโลกอะบุญหัวเจ้าละผู้เฒ่าเอ้ย เออ ตอนนั้นกำลังกำลังแบบออกกำลังกายเพื่อตัวเอง
โอ้โหหมึก อืม
เขาพักวะ ขอพัก
อืม
รสชาติ
หมึกหวานมากเลย
มันเป็นมันๆเนาะ มันหวานนิดนึงบ่ขม
หวานเหรอ
อืม
อืม กินกับน้ำพริกนี่คือแซ่บครับ
อืม
น้ำพริกปลาทู
แม่นยัดใจเนาะ
โอ้ย อิหยังมาตันนะ
เดี๋ยวจะเฮ็ดไปด้วย
อืม
อืม
อืม ปั้นแบบว่า อ๋อหวานเหรอวะมือเนี่ย
เอาครับเนาะ
อืมเอา มันเอามันเอา
พูดเขาได้กินอึ่งเขาบ่ได้กินในปีนี้ งานว่าฝนบ่ทันได้ตกนี่ละฝนบ่ตกเลยเด้
อยู่ทะเลก็บ่มีอื่นจากฝนจะตก อืม
นี่เด้
นี่บ่
อืม
ระยอกระยองมีบ่
อืม
มันอยู่พันแน่เลยเนาะ
เมื่อขาลงไปใส่เราจะไม่กิน
กินแบบผู้ดีมาก
ข้าวใส่กินปักปักเนาะ ผักอะไรคะ <laughs>
เลยก่อน
อยากเว้านำเพิ่นเนาะ
กระลำ กระลำ
ย่านเพิ่นเหงาเนาะเลยถามเพิ่น
กระล
ปกติมานั่งกินผู้เดียวกันเหงาๆกะลำอยู่ใส่เดี๋ยวนี้ตลาดตลาดคอสไม่ใช่ไม่ใช่ สลัดนั่นแหละสลัดอะไรสลัดคอส
ำประกาศขอด ขอน้ำมา อืม
เอานะ
ตะลึงตึงตัง
<laughs> ตั้มจะบอกว่า น้ำปูตั้มมาตั้งผลิตเด้อ เราอุดหนุนด้วยนะคะนี้แพ็กเกจแบบนี้แหละ
ใช่ใครที่ ถามหาน้ำปลาร้าของเรา เรามีข่าวดีจะมาบอกนะครับคือเราจะกลับมาใหม่แล้วเพราะว่าเราเคลียร์งานเคลียร์อะไรของเราเรียบร้อยลงตัวแล้วเราก็เลยอืม พร้อมแล้วที่จะกลับมาพร้อมกับน้ำปูร้าด้วยนะผม
ใช่ค่ะ
ขายสองอย่างและ เราจะมาแจกความแซ่บให้ทุกคนได้กินนะครับผม
เดือนหน้าแน่นอนเนาะหลังสงกรานต์นั่นแหละ
ใช่ สั่งล็อตใหญ่เลยรอบนี้คือ
สั่งไปแล้วเรียบร้อย
แพ็กเกจอะไรยี่ทำเรียบร้อยเลย แต่น้ำปลาร้ายังใช้แบบแพ็กเกจเดิม
นี่รักมันอร่อยมาก
แมน
ดูค่ะ
ไข่มันแน่น ขนาดคนมาแต่ระยองเอยพัทยานะ
อืม โคตรมัน
ไข่ไข่มันมันมากเนาะ แน่นหนึบหนับ
ก็ละครึ่งได้ไหม
ทำไม
อร่อย เนี่ยพอกินน้ำเนาะ
หวาน
บ่ในป่ากันเด้ออย่าว่าไปผัวไปใส่ก็บ่กินน้ำผัวเกียมีคนถามมาผัวไปใส่มีคนคอมเมนต์ว่าไปคอมเมนต์ของบิ๊กไหมว่า แม่น้องอยู่ไหน <laughs> บางคนว่าบิ๊กเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว <laughs> เลี้ยงเดี่ยวจังได้เดี๋ยวน้ำกันอยู่ในลูกก็ได้ดื้อคือลิงนี่ <laughs> หาว่า ว่าบาปลูกข่อยคัก <laughs>
โอ้ยแซ่บมื้อหน้ากินหนึ่งปลานะแต่อยากกินหนึ่งปลาหนึ่งแกง
อยากกินกินขนมผสมไหมอยากกินขนมผสมไหม
บอบอกินหนึ่งผสมเอาทอด ผสมไม่ต้องทอดผสมมันบุญปากบอก
อืม
ได้ เอา คุกคุกโกกิใช่แล้วก็
เราต้องกินตอนเช้า โกกิอะไร อ๋อแป้ง
แป้งใช่แล้วก็ทอดกับกรอบแซ่บสุดยอดเลยที่เห็นพี่น้องผม
เธอโดดตัวเธอตัวเธอเก่งอ่ะ
เฮ้ยเขาเคยบอกตัวไหมว่าตัวทำกับข้าวอะไรบ้าง
ไม่เคย
แล้วมึงยังทำให้กูแดกอยู่เนาะ
อ๋อถ้ากูไม่ทำให้มึงแดกแล้วใครจะทำให้มึงแดก
อร่อยเหรอโอ้ยงั้นอร่อยครับ
มึงเบาเด้อ แม่มึงเลี้ยงมึงมาหอดแต่มือใหญ่หอนเด้อกูเลี้ยงมึงหอดมือตายเด้อมึงจีเบาเด้อ
ไม่ใช่หรอ ไปแค่นี้แหละไปแล้วครับทุกคนสวัสดีครับ
<laughs>